เดี๋ยวสิเอาปลานี่นะจูน้อยนี่ อู้พี่ลึกเนาะ
นี่นะมีปลาปีกข้าว2-3 ขีดนี่แหละ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาอีกมื้อนี้ สงคราม น้ำยังขึ้นอยู่น้ำก็ได้พี่น้องเอ้ย ยังบ่ลดเลย มาเบิ่งปูเบิ่งปลานะก็เจ้าก่อนก็เจ้าพยายามรอบยามใส่มา เจ้ากำลังมาเนี่ยดิ โอ้โห ซนก่อไผ่เลยบ่เลยนี่ เป็นไง ได้อยู่บ่ ฮะ เบ้าไป
ลอยน้ำแห้งไปแล้ว
ปลากันรู้สึกว่าบอนแล้วได้มือนี่
บ่อนรู้กันมัน
กูมือบ่เห็นปลาบอนได้ ปลาใหญ่ปลาหน้าบอน
ปลาตองมัน
มันมีจักตัวเลยปะนาง
แล้วไปนั่งไหนสองตัว
อ๋อปลาหลาดเด้บ่ได้บ่
บ่
โอ้ อยากได้ปลาหลาดน้ำมาเดี๋ยวนี้
นกพิราบพอดี
แล้วว่าท่าเบิ่งหั่นเลย
มันพิราบบักวุฒหั่นดิ
ภูเขามานหั่นติ <laughs> ปลาขาวก็บ่มีเหรอ
บ่
โอ้ยสร้างเว้า
ปลาจอกหนู
ปลาตองน้อย
ปลาจอก
ปลาจอกโอ้ โอ้
นี่ได้หาใส่หม้องก่อนนะ
มันไผตัดกระบังขนกระบังอ่ะนะ ผู้
เฮ้ยเขาทัดอยู่เลย
แล้วเนี่ยเขาคน
มันลอยมากเลยเหรอ ของไฟจมไปทางใต้
จะได้จัก 40-50 บังอยู่บังไม้ไผ่
ไฟจมมาอยู่ใต้ปุ๊บ
จมเอาปลาหลาด
ใส่เลย
ปลาหมูยามนั่นนะ
คนแบบยามดูวะ ถ้าห้อยปลอมไป
แม่นั่นแหละ
ห้อยปลอมไป บ่ยามเลยแหละ บ่ให้ปลอมไปขาทับบาดให้ขาทับดีกว่าคนยาม
ตัวใหญ่อยู่บ่ปะนางหั่น
บ่ใหญ่อยู่ตัวนึง
อ๋อ
ทับ2 ขีดนี่แหละ
โอ้ใส่มาเปิดเบิ่งดูซั่น แต่คือบ่ ใหญ่ส่ำใด ไม่ฮอด5 ขีดบ่กล้าเบิ่ง
บ่2 ขีดนึง
ประมาณนี้แหละติ
มีป่าวะ ป่ามันยังบ่ลง
เออ
น้ำแห้งงวดนี่แหละ เสียงเฮือมันขึ้นมาเลย หมกมุกนี่แล้วมันได้ก่อนหมู่ ค่อยเราบ่ได้
พูดนะโอ้มันเนียนแท้โอ้ได้สั่นปะนะโอ้ตัวใหญ่เนาะ ปะนางตัวใหญ่ดี บ่มีปลาอย่างเลยมีแต่แนวนี้ โอ้เอาเก็บใส่ถุงซะ คันสิซื้อกินปฏิโพธไป ซื้อปลานางนี่ มันแพงโพดบ่แม่นหยังดอกเนาะ
โอ้ยแพงอยู่
<laughs> กิโลละ300แล้วมันก็โธ่ บ่ธรรมดา
ไปแกง
ปลานี่มันราคาแพงปลานี่ปลานาง แค่นี้แต่ปลากดปลาลาดปลาขาวไปเนาะปลาสะเงง มันไผมาบานนี้
บ่แซ่บดอก
แม่นบ่ฮะ คือสิมาแต่เช้าแท้มื้อนี้
คือปลาพุดเห็น
เออ คือ
มันบ่ได้กรีดยางนะ
อ๋อ โอ้
คนข้ามก็เท่าไหร่เลย
เออ เดี๋ยวมาเบิ่งเจ้านี่ก่อนกำลังมา ไง โอ้ยากยากแล้วมัน ตายมาแล้วหญ้าอันเครือนี่ ละ
มีฮอดป่า
น้อยสร้างเว้า ปลาลาดบ่ได้บ่
น้ำบ่ไหลเลยแม่ทางใต้เห็นไหม
บ่ไหลแล้วน้ำมันดันขึ้นเด้
ยามแค่เล่นแค่เล่น
แต่หากบ่เกิน2มื้อคิดว่านี่ คันฝนบ่ตกเนาะ
อยู่เนาะอีก2-3
คันฝนบ่ตกนี่ เพิ่นก็ลงโลดแล้วนี่ แต่หากปลาบ่อนเลยเด้ สังเกตเบิ่งปลาใหญ่บ่อนคู่มือบ่เห็นเด้
บ่อน
บ่าคู่มือบ่ห้าวได้มื้อนี้เห็นบ่อน เห็นได้การเลย
เออ
ปลานางเลย จักโตปลานาง
น้อยสามตัว
สร้างเว้า <laughs> มื้อนี้
ผิดฟอร์ม
โอ้ยมันคือแปลกแท้มื้อนี้
ลงมาบานนี้แหละโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเลยแหละ
ได้แน่นอน บาดนี้
ได้แน่นอนดูสิ
อีหลีน้ำลงนี่ได้แน่นอน โอ้ยเบิ่งไม้ไผ่นี่ จับไปตัดเฮ็ดกระบังบ่หึ เนาะ พอดีเด้นี่ซ้ำนี่
ต้อง จมน้ำไป
คันค้างเขาแตกมุ่นหมดแล้วนี่ เออคือ
มันจะเปื่อยแล้ว
เขาตัดอยู่หั่นนะ
แค่พวกยังคิดอยู่ว่า
สงสัยเขาตัดอยู่ฮะ เขาตัดขนมาไว้อยู่ กับเป็ดกระบัง
เอาก็คือบ่บีลงมาซะอีกบ่
โอ้ แต่เก่าว่าหมานมื้อนี้บ่หมานมันก็ มันแปลกแล้วเฮ้ย คู่มือเนาะบ่พลาดจักมื้อเฮ้ยเนาะ โอ้ยลักกัน เฮ้ย
กันนะ
โอ้ โอ้ โอ้คู่มือก็ปะนางจนว่า มีมือนี่เนาะ ขี้ลายเนาะมือนี้เนาะ โอ้ยได้บุกี่ตู่ปะนางเนาะ
เบิดหมาน
เมื่อหมานเท่านี้ เอาเดี๋ยวน้ำลงแล้วมันก็ได้การดอก อันดิ เอาพอได้กินไปซะก่อนช่วงนี้ โอ้ยเฮ็ดได้สิได้ปลาไปกินเนาะมื้อนี้ คือบ่ได้เนาะ
อย่างอึดเลย
ตาทีละเด้ซะ น้ำ
มาได้ตัวเดียว
ห้วย ปลามันลดท่าน้ำอีหลีเนาะ โอ้มันหูจักขนาดเลย ดีสัตว์ ปลาสะแงงปลานะ ของแท้ตัวหัน ปลาทุ ปลายังฮะ ปลาตาแดง ปลานกเขา โอ้ โอ้บักใหญ่เลยเนาะ <laughs> รอบบทรู้เนาะ <laughs> ปลาสะแงงได้หลายอยู่
3-4 ตัว มันมีปลาเนี่ยมัน ปลาเขายัง
ขายอยู่ตัวว่าปลา บ่ ขายอยู่บ่
ขายเบิดกูปลา
เดี๋ยวสิเอาปลานี่นะจูน้อยนี่ อู้พี่เล็กเนาะ
นี่มีปลาปีกไก่2-3 ขีดนี่แหละ
อ๋อ โอ้ โอ้ปลานางก็มีตัว
ปลานางมี5 ตัว
อ๋อ โอ้ยปิดตัด จุบเจือได้ตกน้ำได้ <laughs> ตกน้ำได้ โอ้
ไปเย็บเพียนแล้วเอาเบิกป่า
แล้วสิเอาพอดีเลยโอ้ตกแล้ว สิเอาปลาน้อยปลาสะแงงปลาน่ะนะ
บ่มีเลยปลาขะแยง
บ่
ค่อยเอาปล่อยช้าปลาขะแยง3-4 ตัว
อ๋อ
นี่ปลาปีกไก่7-8 ตัวกับปลาด่าง
อ๋อ
5 ตัว
ปลาขาวก็
บ่มี
บ่มี
ปลาขาวมีตัวเดียวนี่แหละ หางก็เลยอยู่
ไม่อย่าเอาออกไปนอกนะแม่ก็เข่งก็ได้อยู่
กินนอกมันทีหนึ่งแล้ว
บ่ โอ้
ได้ดอก2 โลตัวนี้
อืม โอ้ยอันนี้เอาไปขังบ่
ปล่อยสระ
โอ้ไปเลี้ยงสระ อ๋อ
มันต้องกินแบบแพร่พันธุ์
อ๋อ อ๋อ โอ้ อ้า โอ้ปลานางก็ได้ โอ้ยมีแต่ป่าในนี้เนาะ มันมีป่าสะแงงป่า
บ่มีเด้มัน
ประหลาดบ่มีเนาะ
โอ้มันยังบ่เข้าเลย
โอ้ยตัวใหญ่อยู่ปลานางอะไรอ๋อ อันนี้เอาไปปล่อยไปเลี้ยงที่ปลายังปลาหุมาด
ปลาหูหมากปลา
ปลาหุมาน้อย
ดำ
โอ้
ปลากำ
ปลาเสื่อมบ่ฮะ
ครับ
อ๋อไปเอาไปปล่อย โอ้
กินแบบเชิงอนุรักษ์
อ๋อ
<laughs> ยังได้กินหลายมันบ่มีก็กินในซ้ายของ
แม่น แม่นแม่นแม่นเอาไปเลี้ยงไว้